夢が熱く叫んでるよ。 Right 思うままに飛び立つのさ。もしも心をすりむいても怯えないで、もう君は一人じゃない。グリーンマン、誰もが皆ヒーローになれるよ。グリーンマン、舞い踊れよ明日のステージ、いつの日も健康超人。グリーンマン、グリーンマン。
นาโตะนาโตะ
ฮะ มีอะไรเหรอยา
โอ้ยล้มไปซะแล้ว
โอ๊ย
อืมนี่เราสายแล้วนะ
อุ้ย เออคือว่าเหนื่อยนิดหน่อยอ่ะ
อืม
<laughs> ก็เลยอยากจะขอแวะพักสักแป๊บหนึ่ง
เออนี่หมูเนี่ยดูแนวโตะเหนื่อยๆยังไงชอบกลเนอะ
อ๋อใช่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเขาเป็นกรีดแมนของพวกเรา
นี่ฉันคิดแผนการออกแล้ว
อะไรเหรอ
แบบนี้นะ
นี่ซุบซิบนินทาอะไรกันอยู่เหรอ
เออเออก็ยูกะนะสิ เฮ้ยโอ้ย
นี่แล้วอย่าทำเป็นปากป้องล่ะขืนบอกไปก็ไม่เป็นความลับอะดิ
ยูกะเธอคุยอะไรกันอะ
เปล่าอะไม่มีอะไรหรอกนายลืมไปซะเถอะนะ
ไม่มีอย่างนั้นเหรอฉันไม่เชื่อหรอกบอกมาดีกว่านะ
นี่มันเป็นเรื่องไร้สาระนะเธอไม่ต้องไปสนใจหรอกกลับไปพักผ่อนที่บ้านดีกว่านะไปก่อนนะ
อืมไปนะ
สองคนนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ให้ทานเค้กแล้วอะนะโอโตจะแข็งแรงขึ้นจริงๆเหรอ
ก็ใช่อะสิก่อนหน้านี้นะฉันก็เคยทำอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะทำไมเขาถึงยังซุ่มซ่ามอยู่เล่า
อ่ะเจอแล้ว
จะได้ผลไหมนะ โอ้ยผู้หญิงเนี่ยซื้อของนานจริงๆเลย
ไหนๆจะทำทั้งทีนะก็อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดเลย
แม่ เป็นนาโอโตะเนี่ยดีจังเลยได้มีโอกาสกินเค้กฝีมือของยูกะซะด้วย
ไม่ต้องน้อยใจแล้วนะฉันก็จะทำให้อีเปกินด้วยเหมือนกันละนะ
จริงเหรอ อ๋อดีเลยฉันใส่หลายอย่างเลยนะ มาซื้อของด้วยกันสองคนแบบนี้นะ ดูเหมือนเป็นสามีภรรยากันเลยอ่ะ เธอว่าไหม อ๋ออ๋อ อันนี้อันนี้ก็ดีนะ
นี่เหรออุ้ยเอาด้วยเหรอ
เอออันนี้ล่ะน่าอร่อยนะใส่แบบนี้เยอะๆก็อร่อยดีอะเอาไปเลย
ไม่อ่ะอันนี้ดีกว่า
คุณคะ ลองชิมซุปดูหน่อยสิคะ ยังร้อนอยู่นะเขาระวังค่ะ
โอ้ โอ้โอ้โห
อ้าว อ้าวเนโตะ
ไหนบอกไม่มีอะไรไง ทำไมถึงมาที่นี่กันสองคนน่ะไม่เห็นชวนฉันเลย
อ๋อ อ๋อ เออพูดอะไรอย่างนั้นเล่านายน่ะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วกลับบ้านดีกว่านะไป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 
ฉันไม่เหนื่อยอ่ะ
อืมจริงด้วยไป
กลับไปนะ
อืมดีแล้วงั้นต้องรีบแล้วล่ะ
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้เลย
ตอนนี้ฉันเริ่มหงุดหงิดแล้วนะอีเป้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้น่ะนายเหนื่อยมากแต่นอนพักเยอะๆ
พวกนายต้องมีอะไรปิดบังฉันแน่เลยบอกมาดีกว่านะ
ไม่มีแล้วนะระหว่างพวกเรานะไม่เคยมีความลับต่อกันอยู่แล้วนี่นะ อ่ะ นี่ อ่านหนังสือสิจะได้ช่วยให้หลับไวๆ
ไร้สาระนะ อะไรกันเนี่ยนี่มันบันทึกคุณไดจินี่นะ เต็มไปหมดเลยเมื่อวานไปออกเดทกับคานะจังก็ไม่เชิงหรอกจริงๆแค่เดินกลับบ้านพร้อมกันเท่านั้นเอง <laughs> หน้าขำเป็นบ้าเลย
ไม่รู้พูดอะไรกับคาหน้าบ้างนะ แน่นั่นมันสมุดของผมนี่เอาคืนมามาค้นของส่วนตัวผมได้ยังไงเล่า
อืม ทำไมล่ะในฐานะพี่ชายก็ต้องดูหน่อยสิว่าน้องชายทำอะไรอยู่อ่ะจริงมาก
เฮ้ยเอามาดิ โถ่ทำแบบนี้ไม่ต่างอะไรกับนิสัยของพวกผู้หญิงเลยอะพี่บ้า
อืม
บ้าชะมัด อืม สมเป็นพี่น้องกันเลยนะ พูดจาเหมือนนาโอโตะไม่มีผิดเลยอะ
หนวกหูนะ อ้าวไงยูกะ
หืม จะเอาไปไหนคะพ่อ
พ่อนัดกับหมอเอาไว้นะลูก เออแล้วนี่ซื้ออะไรมาล่ะ
ก็อุปกรณ์ทำเค้กอะค่ะ
อ๋อมีเค้กแบบนี้พ่อต้องรีบกลับบ้านซะแล้ว
โอ้ยเสียใจนะคะพ่อเค้กเนี่ยหนูไม่ได้จะทำให้พ่อนะ
อ๋องั้นเหรองั้นเหรอเออเดี๋ยวก่อนยูกะ ลูกเราเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอเนี่ย
เอาพี่เองเหรอ ทำอะไรอยู่ในครัวอย่างนี้อะพี่
ก็ทานกะหล่ำปลีอยู่สิ วิตามินซีเนี่ยมีผลช่วยกระตุ้นสมองทำให้ฉลาดขึ้นด้วยนะรู้หรือเปล่า
แหมแล้วทำไมถึงกินแบบเนี้ย
ไม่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 อย่ากังวลไปเลย ไปถึงว่าสอบเข้ามหาลัยโตเกียวมีเวลาเหลืออีกตั้งเยอะแยะไป
ไม่อยากจะพูดกับพี่แล้วล่ะ ตอนเนี้ยจะใช้ครัวนะพี่ออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวนี้เลย
ฮะ จะใช้ครัวเหรอ
ไปสิ
มันสบายหรือเปล่าเนี่ยอยู่ดีๆก็จะทำครัวขึ้นมา
อืม เฮ้ย หวังแต่มหาลัยโตเกียวอยู่อย่างเดียวถ้าผิดหวังขึ้นมาจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย
พอสักทีเถอะนะนายเข้าไปแอบดูบันทึกของยูกะแบบนี้มันไม่ดีนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ ยายนั่นอยากมีความลับเองทำไมเล่าอีกอย่างจะได้รู้ว่าเธอคิดอะไรอยู่ไง
เอางั้นเหรอ
นอกจากนี้นะยังจะได้รู้ความลับส่วนตัวของยูกะอีกด้วยอ่ะจริงมาก
เรื่องส่วนตัวเหรอ
เป็นต้นว่าเออ ไม่บอกดีกว่ามันมีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
นายหลีกไปนะฉันจัดการเอง เข้าไปได้แล้วนายบอก password มาสิ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงเล่านายลองใส่ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน
ถ้างั้นอันดับแรกนะลองใส่เป็นวันเกิดของยูกะดูก่อนแล้วกันนะ
พาสเวิร์ดไม่ถูกต้องเสียใจด้วย
อันนี้ก็ใช้ไม่ได้
เอ๊ะนี่มันอะไรกันน่ะฮะ โอ๊ย คนที่ทำเรื่องพิเรนแบบนี้ได้ก็มีแต่
หายไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะอ้าวเฮ้ยใครโทรมาแล้ว
นายรับสิ
ก็ฉันกำลังยุ่งอ่ะ
ยูกะอาจจะโทรมาก็ได้นะ ครับครับเอ้
พวกเธอทำตัวให้มันดีๆหน่อยสิเข้ามายุ่งเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของผู้หญิงแบบเนี้ยคิดว่าทำถูกกันอย่างนั้นเหรอคราวหน้านะถ้าพวกเธอทำแบบนี้อีกฉันไม่ให้อภัยแน่เลยคอยดูนะ
ย
นี่เดี๋ยวก็ไปทำเค้กให้กินซะเลยนี่
อืมถูกยูกะด่าขนาดนั้นน่ะเลิกเล่นกันดีกว่านะเดี๋ยวเขาไปทำเค้กให้ทานก็แย่เลยอดกินเลย
เฮ้ยคนเล่นคือนายต่างหากเล่าเอ๊ะแล้วทำเค้กอะไรอ่ะ อ๋อยูกะตั้งใจจะทำเค้กเราเหรอเนี่ย แล้วเธอจะทำเค้กทำไมกันนะ วันเกิดของฉันก็ยังไม่ถึงนี่นะ ของนายก็ไม่ใช่แล้วทำไมต้องปิดเป็นความลับด้วยฮะ
นี่โถ่นายอย่ามัวเสียเวลาคิดอยู่เลยนะลองไปถามยูกะเขาเองไม่ดีกว่าไง
หืม
วันนี้เธอก็ยังไม่ได้รับจดหมายของฉัน ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งใจ จะทำเค้กสร้างปีศาจเฟมูล่าขึ้น ให้พ่นไฟที่มีความร้อนสูงออกจากปาก สามารถเผาทุกอย่างให้ไหม้เป็นจุนได้
ทาเกชิ ปีศาจตัวใหม่ที่สร้างขึ้นครั้งนี้ตั้งใจจะให้มันไปทำอะไร
ผมจะให้มันไปทำลายไมโครเวฟของอินาอุเอะยูกะ
อ๋อ
เออ ไม่ใช่นะคือแบบว่าเออ ผมผมจะให้มันไปสืบความลับมาให้กับท่านยังไงล่ะครับ
อะไรนะ แล้วเจ้าปล่อยผู้หญิงคนนั้นไว้ทำไม ถ้าต้องการจะช่วยข้าจริงๆแล้วก็สิ่งที่เจ้าจะต้องทำก็คือกำจัดผู้หญิงคนนั้นไปซะเข้าใจไหม
ฆ่าฆ่าเธอเหรอ ผมทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ
จงทำตามที่ข้าสั่งเดี๋ยวนี้ทาเกจิเจ้าจะต้องทำ
ทราบแล้ว
ไปเลยเจ้าเฟรมูล่า
อืม แบบนี้ก่อนนะ แล้วก็นี่ อืม ฮ่าตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ หืม ใครกันน่ะ ค่ะบ้านอุโนเอะค่ะ
เออยูกะเออนั่นยูกะใช่ไหม เออคือว่านี่ฉันเองนะนาโอโตะไงล่ะ คือเมื่อกี้เนี่ยที่ฉันทำลงไปน่ะ อยากจะอธิบายให้ยูกะเข้าใจอะนะ คือเรื่องทั้งหมดอีเปเป็นคนทำอะยาย
เฮ้ยนายพูดอย่างนั้นได้ยังไงกันเล่า
ก็มันจริงไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้ทำสักหน่อย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมีอะไรก็รีบๆพูดมาเลยนะ
เออคือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้คือว่าเออ อ้าวฮัลโหลฮัลโหล สายหลุดซะแล้ว
เสียงเมื่อกี้เนี่ยเหมือนเสียงถูกตัดสายยังไงก็ไม่รู้ฮะ
อืมเหลวไหลจริงๆเลยพวกเนี้ย
ดีเผามันให้เรียบเรบูลา หลังจากที่ทำลายสนามแม่เหล็กได้แล้วไมโครเวฟนี้ก็จะถูกระเบิดไม่เหลือซากเมื่อถึงตอนนั้นก็ <laughs>
นายทำอะไรเหรอ
ก็ส่องกล้องเข้าไปดูในบ้านยูกะไงเล่าตัดภาพไปที่ห้องครัวกันแล้วกันนะ
ไม่ได้นะถ้ายูกะรู้เขาต้องโกรธมากแน่ๆเลย
อืม ก็ดีอะสิที่ยูกะวางหูโทรศัพท์แบบนี้ยิ่งแย่กว่าพวกเราอีกอะ ไม่ต้องกังวลหรอกนะดูแค่แป๊บเดียวเอง อ๋อทำได้แล้วเห็นไหมล่ะเอ๊ะเอ๊ะ นั่นอะไรอะ
ฮะ ปกติความร้อนไม่น่าแรงแบบนี้
ไมโครเวฟเหรอ
ไมโครเวฟเหรอ
มีอะไรเหรอ
ลูกสมุนของจอมปีศาจ ตอนนี้ออกอาละวาดอีกแล้ว
ฮะถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้นี้
อืม
อืมกลิ่นหอมแบบนี้ทำให้สมองแล่นดีจังเลยนะเนี่ย
นี่ห้ามเปิดนะ ตอนนี้มันยังไม่สุกแล้วนะพี่
อย่างนั้นเหรอแต่เค้กก็ช่วยสมองปลอดโปร่งอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นนะ อ่าสว่างดีจังเลยแต่ไมโครเวฟเครื่องนี้ ไม่อยากจะรู้เลยว่ามันมีแสงสว่างขนาดนี้ ต้องจำเอาไว้ซะแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โทรไม่ได้สายถูกตัด
แย่แล้วล่ะ ถ้ามันทำลายสนามแม่เหล็กได้แล้วก็ต้องเกิดเรื่องใหญ่แน่ๆเลย
ลงมือได้เลยอีเป้ เรารอไม่ได้แล้วล่ะ
อืม
รวมพลังไป
รหัสผ่านเข้า
เฮ้ย เฮ้ย
เบาๆเดี๋ยวหงอนหักเฮ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ยนี่นะจระเข้ฟาดหาง
โอ้ย โอ้โห จระเข้แล้วเนี่ย
แน่นอน
นี่
เฮ้ยจะระวังระวังระวัง
เฮ้ยนี่นะ
เฮ้ยจะโอ้โหก้านคอแหวก
ฟาดบ้าง
ทีเสียเชิงนี่อีกทีได้ผลได้ผล
เฮ้ยเอาโอ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะโอ้โหตีหัวหนอนโอ้โห
นี่ เอา
เอานี่นะ
ขอหักหงอนหน่อยนี่
โอ้โหมีเตะด้วย
เฮ้ย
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 เฮ้ยนี่นะโอ้โหได้ผลใช้ซ้ำใช้ซากนี่นะ
โอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะ หลบได้ ฮ่าฮ่า เฮ้ย เฮ้ยนี่เข้ามาชิดวงใน
สนามแม่เหล็กกำลังจะถูกทำลายแล้วนะ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีมันจะระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยหลบโอ้โห โอ้โหนี่ โอ้โหแม่ไม้มวยไทยนี่นะอืม
เฮ้ย
เฮ้ย รับไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่
เฮ้ยระวัง ระวังอ่อนผัก โอ้ยอ่อนผักกระหมดสง่าใช่ไหม เฮ้ย
อ๋ออ๋อ
นี่นะอืม อาวุธสำคัญ ไอ้นี่เผาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเล่นไฟเหรอ เฮ้ย
สู้เขานะกริดแมน โลกกริดแมนไปเลย
เอ๊ะ
มาเลย
เอ้ โอ้ยมีโล่แล้ว
ได้เฮ้ยเอ้า
คนฝุ่น
เอาขึ้นไป
เฮ้ยตีกลับ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยอ้า อ้าโอ้ย
เฮ้ย เอานี่ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรบอกว่า
เฮ้ย ตัดขาซะเลย
เฮ้ยหางโอ้โห
ปล่อยวัด
โอ้ยบ้านี่ มันงอกไม่ได้มันจิ้งจกนะอ้า โอ้หงอนข้าโอ้หมดสง่าราศีกับคราวนี้
อีกไม่นานที่นี่จะถูกระเบิดออกเป็นชิ้นๆพอได้แล้วกลับออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
มา
เฮ้ย
ฮะ
แย่แล้ว มันหนีไปแล้วอะ
มีเวลาแล้วนะ
อ่าสุกสักที อ๋อว้าวน่ากินจังเลยอะ แล้วนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ แต่ว่ามันดูแข็งๆไปหน่อยนะเนี่ยอืม
หน่อยน่ะนี่น่ะเหรอปีศาจที่เจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยงานข้า
เออเออ ครับ
เฮ้ยทำไงชี
โอ้ยเหนื่อยจังเลย
เออฉันก็ด้วย รู้สึกแขนขาไม่มีแรงเลย
ฉันก็เหมือนกันยกแขนแทบไม่ขึ้นเลย แต่ว่าจะจอมปีศาจคานทำไมต้องไปทำสายไมโครเวฟของยูกะด้วย
นั่นนะสินะ
ไงจ๊ะ
อ้าวยูกะ
อ่ะยูกะ ยูกะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า
เมื่อกี้อิเปเขาทำนะ
พวกเธอพูดอะไรกันนะไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ อันนี้ฉันให้
ฮะ เออ โอ้โหสวยจังเลยเธอทำให้ฉันเหรอ
ตั้งแต่นี้ไปนะพยายามก็หน่อยแล้วกัน
ถ้างั้น อ๋อจะกินเลยนะ
อ่ะอันนี้อันนี้ของอีเปจ้ะ
จะเฮ้ยทำไมมันอันเล็กจังเลยอะขออันใหม่บ้างดิ
ในที่สุด
ไปหน่อยไหม
ก็ช่วยยูกะมาได้จนปลอดภัย
ช่วยเองนี่นะ
ถึงยังไงแผนร้ายของเจ้าปีศาจคาน ก็ยังคงไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ไม่ได้นะไม่ได้
くすぐったいほど夢が胸の中で踊ってる。手を伸ばそうよ今明日へ。 Enjoy はしゃぎながら Alright 見知らぬ国目指し走り出す。ずっと君といたい、もっと君を知れば今よりも強くなれる。 Come on and dream ずっと。
桜ヶ丘の街のエアコンが猛烈に暑くなったり寒くなったり。
うちなんかカナの方が強えから喧嘩になんねえよ。いい兄弟に恵まれて羨ましいよ。
原因は火炎怪獣フレムラーと冷凍怪獣ブリザラーだ。グリッドマンはにひきの怪獣を相手にどう戦うのか。次回、電光超人グリッドマン兄弟の絆、お楽しみに。